สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปนะครับผม สรุปผลแนวทางนะครับผมแนวทางของ ฮานอยรวมของวันที่ 9 มิถุนายน 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะครับผลสรุปกันและดูแนวทางของวันที่ 10 มิถุนายนนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณ สูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผมนะครับ มาดูผลงานของแนวทางเมื่อวานนี้ครับ <coughs> เมื่อวานนะครับผม วางเลขรูดไว้4 5 6นะครับก็มาครบทุกตัวนะครับผม4มากี่ครั้งครับผม4นะครับ4มา1ครั้งนะครับ5ครับผม1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับ6ครับผม1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งนะครับ6มา4ครั้ง นะครับตัวรูดนี้เดินดีนะครับผมนะครับเข้าทั้งหมด8ครั้งนะครับ เข้า8ครั้ง เมื่อวานครับผมคู่เจาะคู่เน้น15คู่ทำงานน้อยไปนิดนึงครับทำงานแค่2คู่เจาะครับ2คู่เจาะ แต่ นะครับตัวรูดนี้นะครับผมก็ยังช่วยไว้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับมาดูครับว่า นะครับ เข้าตัวใดบ้างนะครับ เฉพาะกิจผลที่ออก98752นะครับ เข้าไปที่รูด5ล่าง กาชาดครับผมผลที่ออก04111นะครับผม เข้าไปที่คู่เจาะ4114นะครับเข้ารูด4ครับผม พิเศษผลที่ออก2 8 2 7 3 3นะครับ พิเศษหลุดนะครับ ปกติผลที่ออก4 8 8 3 6นะครับ เข้ารูด6ครับ VIP ครับผมผลที่ออก26026นะครับ เข้ารูด6เข้ารูด6ครับ นะครับไม่เสียหายนะครับผม สำหรับผู้ที่เน้น3หน่อยนะครับไม่เสียหาย สามัคคีครับผมผลที่ออก 89621 ก็เข้ารูด6อยู่นะครับ พัฒนาครับผมผลที่ออก 65583 เข้าคู่เจาะนะครับ และเข้ารูด5นะครับ สถิติก็นะครับผมไปได้มาได้ครับไม่หวือหวานะครับเมื่อวานนะครับไม่หวือหวา แต่ก็นะครับผม นะครับเป็นแนวทางที่ดีอย่างต่อเนื่องเดินดีอย่างต่อเนื่องมาดูวันที่10ครับผม วันที่10นะครับ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับเป็นวันพระ นะครับ วางรูดไว้นะครับผม2 3 4นะครับ ตัวรูดนะครับผมตัวรูด ลืมเขียนคำว่ารูดเดี๋ยว FC ไม่เข้าใจ คู่เจาะก็มี2 4 2 5 2 6 2 7 29ครับผม นะครับ
ทำไมเดินงาน วัดป่าโนนเชือก
4 5
เราตั้ง ไปอยู่คนเดียว
4 6
เราได้ อยู่ใต้น้ำหัวแบบนี้แหละ
4 7 4 9
มีหัวจากสีแดง
5 6ครับผม
ยอดจากสีเขียวสีเหลือง แต่หน้าเป็นคน เบิ่งลูกกบ
5 7
ลูกกบมันเป็นจังไดกำลังลอยลงเลย
5 9
หลายหลายไปมันเลย
6 7
แม่น้ำโขงเรา วัดป่า
6 9
ตอนนั้นเป็นการศึกษา
7 9ครับผม
น้ำเดียว ไหลขึ้นมาแบบหลายหัวเขียวหัวแดงแดง แต่หน้าเป็นคนนะ ลูกกบ นี่ล่ะคนที่มัน มีแต่เพื่อคนโตนะ เนี่ยมันบ่มี มันมีแต่ มัน หัวกับหางหลายหลาย ไหลลอยมา อยู่โป่งเยี่ยมเลย
VP นะครับผม
อันนี้เราเคยฟังเลย ฝัน 20 กว่าปีหลังนี่แหละตอนสมัยหนุ่มสาว
สามัคคี
เอาตั้งใจกรวดน้ำรับพร
พัฒนาครับผม
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
นะครับ
ตัง
ในกลุ่มผมให้ไปแล้วนะครับผมนะครับ
เอวะ
10 ตัวมานะครับ
เพปุเรนตุสังกัป
นะครับ 10 ตัว10 คู่ครับยังไงก็ต้องมานะครับผมใน3หน่อยนะครับ ก็วันนี้เน้นไปให้แค่ 2 4 2 5 เน้นแค่นี้ครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ